ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว SAKDAWAVE ทุกคนนะครับผมอยู่กับผม SAKDAWAVE Channel อีกเช่นเคยนะครับผมในวันนี้นะครับผมเกมเศรษฐีได้มีการอัปเดตในส่วนของตัวละครใหม่นั่นเองนะครับผมตัวละครใหม่หน้าเก่านั่นแหละเหมือนที่ผมพูดใน live stream ว่า week นี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวละครย้อมแล้วก็ย้อมจริงๆนะครับผมตามไทม์ไลน์เนาะแล้วก็ถึงคิวเขาแล้วเนาะนี่เลยในหน้า interface นั่นเองนะครับผมกับนักรบ อัคคีสุดสาครนั่นเองนะครับผมมาดู skill กันสักหน่อยนะครับผมว่าตัวละครนี้เนี่ยผมเห็นเนี่ยดราม่าในกลุ่มเนี่ยค่อนข้างเยอะๆได้รวมถึงผมเองด้วยที่มองว่า ทำมาเพื่อได้เปลืองมากๆเลยนะครับผมสำหรับนักรบอัคคีสุดสาครนั่นเองนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมถึงดราม่ากันนะอันนี้ย้ำนะครับเป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะบางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเอ้ยพี่มันก็ดีกว่าตัวเก่านี่เราต้องรอจี้ support ก่อนดีไหมอะไรประมาณนั้นน่ะเดี๋ยวเรามาดู skill มาทำความรู้จักกับเจ้าตัวนักรบอัคคีสุดสาครกันดีกว่านะครับผมเริ่มต้นกันเลยนะผมขอเป็นตำนานเลยนะ level max นั่นเองนะครับผมก็คือเมื่อตกพื้นที่ของฉันครับโอกาส 90% ครับผมเลือกพื้นที่ที่ต้องการนะครับแล้วก็ทำการอัญเชิญเงือกนะครับผมความสามารถเงือกเนี่ยจะอัญเชิญได้เพียง1ครั้งเท่านั้นนะครับผมหากอัญเชิญเงือกไปยังพื้นที่ที่เลือกหรือ turn ของ หรือ turn ที่สุดลงนะครับผมในขณะที่เงือก ยังอยู่เนี่ยเงือกจะขโมย marble ฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถวนั่นเองนะครับผมแล้วก็เงือกเนี่ยจะขโมย marble นะครับ4เท่านะครับผมของค่าพลังงานที่แพงที่สุดในแถวนั้นนั่นเองนะครับผม trick เล็กๆนะครับผมกรณีที่ถ้าเพื่อนๆเนี่ย ใช้ความสามารถเงือกใช่ไหมผมแนะนำให้ใช้ความสามารถเงือกในพื้นที่หัวมุมนะครับผมเพราะว่ามันจะคิดเป็น2แถวเนาะก็จะคิดในส่วนของพื้นที่ ก่อนหัวมุมกับพื้นที่หน้าหัวมุมนั่นเองนะครับผมสมมุติเพื่อนๆวางในจุดสตาร์ทใช่ไหมมันก็จะขโมย marble ในระยะของหน้าจุดสตาร์ทและขโมย marble ในหลังจุดสตาร์ทนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะสำหรับ skill เงือกนั่นเองนะครับผมแล้วก็เมื่อทอยลูกเต๋าครับโอกาส 80% ครับผมเลือกทอยหน้าหลังแล้วก็ย้ายไปยังพื้นที่ในระยะที่ทอยนะครับผมผมขออธิบายไปช็อตต่อช็อตนะเปรียบเทียบนะครับผม skill บนของเจ้าตัวสุดสาครไฟกับ skill บนตัวสุดสาคร original นั่นเองนะครับผมโอเคครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวสุดสาครนะครับผมสุดสาครธรรมดานะความสามารถนะครับผม 90% เนี่ยเงือกเหมือนกันนั่นเองนะครับผมอัญเชิญเงือกแต่สิ่งที่แตกต่างครับผมก็คือเมื่อตกพื้นที่ของฉันครับโอกาส 80% ครับล็อกข้ามผ่านทางนะสุ่ม248นะครับผม skill เนี้ยผมมองว่าเป็น skill แถมนะ แต่ skill ที่ดีจริงๆของสุดสาครเนี่ยก็จะเป็นโอกาส 70% นะครับผมป้องกันบังคับย้ายนะครับผมแล้วก็ 55% ป้องกันการย้ายอัญเชิญทำไมผมถึงบอกว่า skill สุดสาครตัวใหม่นะครับผมดีกว่า ไอ้ตัวเก่าเนี่ยดีกว่าตัวใหม่นะครับผมในเรื่องของ skill บนนะเนื่องจากครับผมเมื่อทอยลูกเต๋าครับ 80% เจ้าตัวเนี้ยครับผมเลือกทอยหน้าหลังเนี่ยมันเป็นความสามารถของเกาะลอยฟ้า ซึ่งเกาะลอยฟ้านะครับผมในเกมเนี่ยมันมีจี้เครื่องรางนะครับผมในส่วนของ skill นี้อยู่แล้วเนาะแต่ถ้าเทียบกับจี้เครื่องรางนะครับผมที่เป็นความสามารถของสุดสาครตัว original เนี่ยที่มีป้องกันการบังคับย้ายใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นบัตรเชิญอะไรพวกนี้ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ ไอ้ป้องกันการย้ายเชิญ 55%น่ะในเกมนะครับผมยังไม่มีความสามารถนี้นั่นเองนะครับผมที่เป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเองเนาะเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วแบบไม่จำกัดครั้งเนาะส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นแบบว่าจำกัดครั้งนะครับผมป้องกันการบังคับย้ายเนี่ยเป็นจะอยู่ในพวกตระกูลหมวกอะไรพวกเนี้ย2ครั้งอะไรพวกเนี้ยแต่ว่าเจ้าตัวสุดสาครธรรมดาเนี่ยมีความสามารถเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยซึ่งเป็น skill ที่ถาวรนั่นเองนะครับผมก็แค่เราต้องหวังพึ่งแค่นั้นว่าแบบเปอร์เซ็นต์มันจะติดไหมอะไรประมาณนั้นผมเลยมองว่า ในส่วนของการจัดจี้อ่ะผมมองว่าตัวสุดสาครธรรมดาจัดจี้ได้ค่อนข้างหลากหลายกว่าเจ้าตัว สุดสาครไฟเนาะในส่วนของ skill บนนะครับ เจ้าตัวสุดสาครธรรมดาเนี่ยผมจึงให้คะแนนในส่วนของ skill ที่ดีกว่านะสำหรับ skill บนนะครับอ่ะและเดี๋ยวเรามาดู skill ล่างดีกว่านะครับผมว่า เจ้าตัวไฟกับเจ้าตัวธรรมดาเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงเนาะเริ่มต้นครับผมก็คือ skill ล่างก็มีความสามารถเอฟเฟกพื้นที่เส้นทางเปลวไฟนะครับผม 80% นะครับอันนี้ก็เป็น basic ของ meta นี้นะครับผมก็ เส้นทางเปลวไฟเนี่ยจะสร้างได้สูงสุด 13 ที่นะครับผมรวมจุดที่เรายืนอยู่นะมันจะสร้าง ตามระยะที่เราทอยได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามเนี่ยยืนอยู่ในเส้นทางเปลวไฟนะครับผมและเราตกในพื้นที่ของเส้นทางเปลวไฟก็จะทำการขโมย marble ของฝ่ายตรงข้ามนะครับผม2เท่าของค่าพลังที่แพงที่สุดในพื้นที่ทั้งหมดนะครับผมที่ในระยะที่ทอยได้นั่นเองเนาะก็ถือว่าเป็นอีก skill หนึ่งหากินนะครับผมที่ทำให้เจ้าตัว สุสาครเนี่ยเด่นมากๆนะครับผมแล้วก็โหดมากๆใน meta นี้นั่นเองเนาะแล้วก็ skill ต่อมาครับผมทอยลูกเต๋าครับผ่านฝ่ายตรงข้าม 80% นะครับเปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามเป็นหุ่นไล่กาแล้วก็ 60% ป้องกันขโมย marble สำหรับ skill ทอยผ่านหุ่นไล่กานี่ผมมองว่าเป็น skill แถมนั่นเองนะครับผมอาจจะไม่ค่อยนิยมมากเท่าไหร่ใน meta เนาะเนื่องจากจี้แล้วก็ตัวละครในปัจจุบันเนี่ยมันมีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายค่อนข้างที่จะเยอะนะแต่ถามว่าหวังพึ่งได้ไหมมันก็ยังหวังพึ่งได้นั่นเองนะครับผมแต่เนาะผมมองว่า 80 เนี่ยถ้าเปลี่ยนเป็นแบบว่าตกพื้นที่แล้วแบบ สาบเป็นหุ่นกระบอกอ่ะผมว่าน่าจะ work มากกว่านะสำหรับผมอะเพราะว่าเจ้าตัวสุดสาครอ่ะมันจะได้มา combo กับเจ้าตัวความสามารถเงือกได้ไงก็คือสาบเป็นหุ่นกระบอกเสร็จปุ๊บแล้วก็เชิญเงือกก็คือขโมย marble แน่นอนอ่ะอันเนี้ยมันต้อง ทอยผ่านเนาะบางตัว meta บางตัวมันก็แบบทอยผ่านแล้วโดนดีดไปเกาะก็มีหรือว่าแบบป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายก็มีนั่นเองนะครับผมแต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆจะชั่งตวงน้ำหนักยังไงเนาะแต่ผมมองว่ามันก็ดีในแบบของมันเนาะถือว่า หยวนๆกันไปได้นะอาจจะ การเล่นอาจจะรูปแบบการเล่นจะแตกต่างกันสักเล็กน้อยนะหุ่นกระบอกกับตัว หุ่นไล่กาเนาะก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนนะครับอันนี้เป็นความเห็น แล้วแต่เพื่อนๆนะว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนเนาะอ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดู skill ของสุดสาครตัวธรรมดากันดีกว่านะครับผมว่าสุดสาครตัวธรรมดาใน skill ล่างมันเป็นยังไงนะครับผมอ่ะเมื่อก่อสร้างครับมีแปนนะครับ 55% นะเมื่อไม่แสดงผลบวก 20 มีสร้าง land ในตัวนั่นเองนะครับผมแล้วก็ เมื่อทอยลูกเต๋าใช้เอฟเฟกต์เส้นทางไปไฟ80 อันนี้ก็ skill เหมือนกันเนาะแต่ที่แตกต่างกันนะครับผมก็คือเมื่อทอยผ่านไปตรงข้ามครับ 60% ผนึกการเคลื่อนย้ายครับผม ผมมองว่า มันทำมาผิดจุดเจ้าตัวสุดสาครไฟอ่ะ ถึงจะมีในส่วนของป้องกันขโมย marble เข้ามานะแต่มันลบความสามารถในส่วนของการล็อกขาไปนั่นเองนะครับผมการล็อกขาใน meta ปัจจุบันเนี่ยเป็นสิ่งค่อนข้างที่จำเป็นมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็น เกาะลอยฟ้าหรือการสไลด์เนี่ยไอตัวล็อกขาเนี่ยทำได้ค่อนข้างจะดีมากเลยนะในการตัดขาตัวละครใน meta หลายๆตัวนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ เจ้าตัวบอสซัมเนี่ยก็โดนถ้าล็อกขาเนี่ยก็คือจบเหมือนกันนั่นเองนะครับผม ถ้ามัน ผมยอมรับได้ในการเอาแปนออกนะแต่ถ้าเปลี่ยนมาเป็นแบบว่า เพิ่ม skill ป้องกันแล้วหรือแบบ skill ล็อกขาอะไรประมาณนั้นตัวสุดสาคร ผมมองว่ามันก็ยังดีกว่านะ ถ้าเทียบ กันแล้วคือสุดสาครไฟอ่ะมันเน้นเป็นการเปิดคนที่2มากกว่าถ้าเปิดเป็นคนแรกบอกเลยว่าซวยแน่นอนครับเนื่องจากไม่มี skill ป้องกันนะครับผม ป้องกันการเคลื่อนย้ายหรือว่าป้องกันการบังคับย้ายและแถมไม่มีในส่วนของการล็อกขาด้วยในตัวเนี่ย ค่อนข้างที่จะเปิดคนแรกค่อนข้างจะเสียเปรียบมากๆเลยนะทำอะไรแทบไม่ได้เลยนะครับผมสำหรับสุดสาครไฟสุดสาครไฟนะถูกแล้วมันจะเก่งนะครับผมอันนี้ผมหาแนวพยายามหาลู่ทางให้เพื่อนๆที่จะทำนะแบบว่า main สุดสาครจริงๆอ่ะ แต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยเชียร์อะไรหรอกแต่ถ้าใครอยากทำอ่ะมันเก่งในส่วนของแผนที่โรงงานขนมนะครับผมอย่าเพิ่งสร้างเมืองอะไรเลยนะ เริ่มต้นเกมอย่าเพิ่งสร้างเมืองอะไรเลยนะไปตกเพื่อเก็บการ์ดกันตายไปหนึ่งรอบอ่ะแล้วก็อย่าสร้างเมืองแค่นั้นอ่ะสุดสาครไฟอ่ะถ้าโดนเปิดเป็นคนแรกอ่ะ มันมีลู่ทางได้ประมาณนี้เนาะ และถามว่าทำไมผมถึงมองว่าสุดสาคร skill 2เนี่ยมันเก่งกว่าสุดสาครไฟเนาะ ก็ไอตัวความสามารถหุ่นไล่กาเนี่ยมันมีจี้ ใช่มันมีจี้เลยที่สามารถเปลี่ยนเป็นหุ่นไล่กาได้ป้องกันขโมย marble มันมีความสามารถเปลี่ยนเป็นหุ่นไล่มันมีความสามารถของจี้ได้ ใช้แทนทดแทนกันได้เปอร์เซ็นต์อาจจะน้อยกว่าหน่อยแต่ว่ามันสามารถทดแทนกันได้ถ้าเทียบกับความสามารถล็อกขา จี้ไม่มีละหนึ่งความสามารถป้องกันการเคลื่อนย้ายจี้ไม่มีอีกแล้วความสามารถป้องกันการเคลื่อนย้ายแบบเปอร์เซ็นต์ที่อยู่ถาวรอันนี้ก็ไม่มีการจัดจี้นะผมมองว่าการจัดจี้สุดสาครตัวธรรมดาทำได้ดีกว่า ถึงแม้คุณจะเสียในส่วนของป้องกันขโมย marble ไปแต่คุณสามารถใช้จี้เพื่อมาทดแทนในส่วนที่ขาดหายไปได้อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะว่า ผู้เล่น top นะครับผม นี่ผู้เล่น top นะ top rank นะครับผม เขาก็นิยมใช้นี่เลยเห็นไหม จะมีจี้ที่เป็นป้องกันขโมย marble อย่างปืนหมัดสุดสาครนั่นเองนะครับผม อ่ะอันนี้ไม่มีป้องกันขโมย marble เนาะอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะวัดดวงกันเลยนะครับผม แล้วก็ เห็นไหมมีจี้ป้องกันขโมย marble มีแต่คนใช้ตัวเก่ามากกว่านะเพราะว่า skill มันครบครันมากกว่านะ อ่ะมีตัวใหม่โผล่มาแล้วอ่ะ ไม่ใช่เว้ย นี่เห็นไหมมีจี้ป้องกันขโมย marble ส่วนใหญ่เขาจะเล่นเป็นตัวเก่ามากกว่านะครับเพราะว่า มันทำค่อนข้าง มาดีเลยแหละมันทำได้หลายๆอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นขโมย marble จากความสามารถ เรียกเงือกเพื่อขโมย marble กับความสามารถในส่วนของเส้นทางเปลวไฟและมีความสามารถล็อกขาอีกผมมองว่าตัวเก่าครบครันกว่าตัวใหม่แค่ต้องมีจี้ในส่วนของการ support การขโมย marble แค่นั้นอะแต่ว่าถ้าเทียบกับตัวใหม่แล้วอะมันจัดจี้ค่อนข้างที่จะยากยากมากอยู่นะผมมองว่ายากนะไม่ว่าจะเป็นแป้นไม่ว่าจะเป็นหมวกไม่ว่าจะเป็น หมวกอะ หมวกผมว่าเป็นป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายส่วนแป้นเนี่ยผมว่าเป็นแป้นขังคุกก็น่าจะดีนะมันมีแป้นขังคุกมานะครับผมหรือว่าจะเป็นแป้นในประเทศก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆที่จะจัดเนาะก็ผมมองว่าตัวใหม่ผมเชียร์ตัวเก่ามากกว่าในส่วนตัวของผมเนาะถ้าจะทำอีเวนต์นี้จริงๆนะผมอยากให้ไปทำนี่เลยครับผมในส่วนของตัวน้องไอริสนั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นตัวละคร meta ในปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งมากๆเลยนะมี skill ครบเครื่องหมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการสร้างในเมืองมีการโจมตีอะไรประมาณนั้นมีผนึกเคลื่อนย้ายเห็นไหมมีป้องกันขโมย marble มันครบครันมากกว่านะถ้าเทียบกับตัวใหม่อย่างเจ้าตัว นักรบอัคคีสุดสาครเนาะ ใครที่ทำเนี่ยก็ ทำให้ปิดกี่เพชรดีกว่านั่นเองนะครับผมแล้วก็ โดนกันไปเท่าไหร่เนาะสำหรับเจ้าตัวสุดสาครไฟนะครับผมแล้วก็มีแนวทางการจัดจี้แบบไหนเก่งไม่เก่งเนี่ยก็คอมเมนต์กันไว้ได้เนาะแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่าถ้าจะทำจริงๆอ่ะในเวนเนี้ยผมให้ไปทำในส่วนของไอริสดีกว่าเนาะเดี๋ยวดู win rate นะครับผมเห็นไหมไอริสขึ้นเป็นอันดับหนึ่งนะมันค่อนข้างที่จะ skill ค่อนข้างที่จะครบเครื่องมากกว่านั่นเองนะครับถ้าเทียบกับสุสาครไฟเนาะแต่ถ้าใครมีสุสาครอยู่แล้วผมแนะนำก็ ใครอยากจะทำไอริสก็เป็นอีกทางเลือกเนาะแต่สุสาครมันก็เก่งอยู่แล้วนะอย่าไปทำเลยครับสุสาครไฟไม่แนะนำไม่เชียร์เนาะแต่ถ้าใครอยากจะทำอ่ะ ก็ทำไอริสเถอะแต่ถ้าใครแบบอุ้ยพี่ผมมีไอริสแล้วอ่ะผมอยากทำตัวนี้พอดีว่าผมรวยเพชรอ่ะก็ได้นะแล้วเอาไปเล่นในส่วนของแผนที่โรงงานขนมอ่ะมันก็ได้ ตัวเนี้ยมันเปิดเป็นคนที่2เนี่ยจะดีอยู่นะอารมณ์ให้คล้ายๆความสามารถของเซซิลอัคคีประมาณนั้นนะครับผมถ้าเปิดเป็นคนที่2เนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งเนาะแต่ถ้าเปิดเป็นคนแรกก็คือ สวดมนต์เท่านั้นนะถึงรอดนั่นเองนะครับอาจจะไม่รอดด้วยเนาะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการแนะนำในส่วนของอีเวนต์ นักรบอัคคีสุดสาครไฟนั่นเองนะครับผมปิดมาเท่าไหร่นะครับและเพื่อนๆจัดเซตไหนมาบ้างหรือว่าปิดไอริสมาเนี่ยก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับผมและถ้าใครใจดีเนี่ย ให้สนใจให้ผมยืมรีวิวเจ้าตัวสุดสาครหรือว่าเจ้าตัวน้องไอริสได้เนี่ย ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะก็ฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะก็วันนี้ก็กราบสวัสดีครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย